สวัสดีจ้า วันนี้ก็ได้กลับมา Reaction เอ็ม วี โฟร์ อีฟ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ กับเพลง Boys Love Girls จะมีสำเนียงอะไรของแฮนนาหรือเปล่านะ จริงๆ มันลั่น มันมีความลั่นนิดนึง ที่แรกอาจจะ react เมื่อคืนแหละ แต่ว่ารู้สึกว่า ยมยมมาละ กลับบ้านมายมยมก็คิดว่าเช้าวันนี้ดีกว่า แล้วก็บังเอิญเข้า ใน X หรืออะไรน่าจะ TikTok ละมั้ง อยู่ดี เอ ไอ เหมือนรู้คือตึ้งเด้ง เอ็ม วี นี้ขึ้นมาแล้วก็เลยแบบ เอ้ย ดูไม่ได้ไม่เอายังไม่ดูอะไรอย่างงี้ก็เลยเลื่อนผ่านแต่ว่าก็ก็เห็นเห็นไปแล้วนิดนึงอะเนาะ ไม่เป็นไรยังไม่เห็นทั้งเพลงแต่ว่าเป็น feel แบบ girl crush หรือเปล่า คือถ้าสมมติว่าแบบ react เมื่อวานคือสภาพจะแบบ โทรมๆนิดนึงวันนี้ก็จะได้แบบแต่งหน้าหน่อย หาชุดหน่อย ก็คือเท่าที่ได้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำ พวกอะไรนะ vlog ของ โฟร์ อีฟ เลย เพราะว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะคะ หลายๆคนน่าจะเข้าใจคำว่าเคลียร์งานก่อนสิ้นปีค่ะ แค่เห็นชุดฉันก็แบบ ว้าว เหมือนจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษป่ะนะ ใช่ไหม มา ฉันไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่า เปิด นี่ที่ไหนอะแบบ feel office หรอ
Boys love girls who don't give a fuck. What? Boys love girls who don't give a fuck. Boys love girls who work way too much.
เมโลดี้ดี มาก
Boys love girls who don't pick up their calls. Boys love girls. They do. Boys love girls.
แค่เริ่มมาก็ติดหู อะ
You like it when I work a lot. I love it when you know I'm getting
ชอบมุมกล้องเมื่อกี้มาก
You like it when I work a lot. When I'm on a job, I because you know I never say. You like it when I work a lot. You love it when you know I'm getting paid. You like it when I work a lot. When I'm on a job,
ยืนเท้ากำแพงเป็น inner เนียนะ
Yeah, that she rude and she done got a time to play.
เอ อ
She's a pretty little devil, she gon' let her with the lay. She be like, I don't need to ride. Did you see what's her outside? She be like, I am too fly. You're in your feelings, you should go cry. Cause she's heartless, and she's cold. And some would call her selfish, but I don't. You can say she fine as hell. You know she don't kiss and tell. She do what she wanna, when she wanna. Get it through your head.
เออ
Boys love girls who don't give a fuck. What? Boys love girls who don't give a fuck. Boys love girls who work way too much.
แต่ชอบเพนหน้าผมทรงประมาณนี้ แปลกตาแปลกตาไม่เคยเห็น
Boys love girls. They do. Boys love girls. You like it when I work a lot.
นี
You love it when you know I'm getting
่
You like it when I work a lot, when I wanna talk, because you know I never say. You like it when I work a lot, you love it when you know I'm
ชอบความแบบชุดกีฬาแบบ โฟร์ อีฟ อะ
Because you know I never say. Boys love girls who don't give a fuck.
เว้ย ฉันไม่เห็นเลยว่ามีชุดนี้ด้วย
Boys love girls, boys love girls. Boys love girls who don't give a fuck. What?
ถือว่าเป็นเพลงที่แบบท่าเต้นใหม่ๆ
Girls who work way too much. Girls who never pick up their call.
ชุดไม้นี่ใส่ยากมากแบบใส่ให้รอดยากมาก
You like it when I work a lot. You love it when you know I'm getting paid. You like it when I work a lot. I don't wanna talk, because you
ก็ต้องเป็นไม้แหละ
You like it when I work a lot. You love it when you know I'm getting paid. You like it when I work a lot. Because you know I never say. Love girls who don't give a fuck.
What What ชุดหลักๆที่เห็นมีประมาณสามเซต แต่ ไม่ว่าจะมีกี่เซตเราก็ชอบหมดทุกเซตของทุกคนจริงๆ เมื่อกี้เหมือนเห็นว่าพี่เนทเป็นคนทำ เอ็ม วี ใช่ไหมแล้วก็เบนลาส อ้าว น้องวีตัดเหรอคะ แต่ตอนนี้ใครตัดยากก่อน ทุกครั้งที่เราถ่ายคลิปมันจะเริ่มมีเสียงมาแล้ว ไม่ว่าจะซ่อมจะตัดจะอะไรก็ตามทีจะเพลง จากที่ไหนสักแห่ง ทำไม ไม่แน่ใจว่า โฟร์ อีฟ เคย choreograph กับทีมนี้หรือเปล่า แต่ว่าเพลงเนี้ยก็จะมีแบบ เราว่ามันก็เป็นอะไรท่าเต้นอะไรที่แบบใหม่ๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นท่าใหม่ แต่ว่ามันแบบมีการแบบว่า มีแบบความแบบต้องลงจังหวะ อยู่หลายๆจุดเหมือนกันแบบตึ้ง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 อะไรเงี้ย อาจจะมีแบบผ่อนบ้างก็ตึ้งอะไรเงี้ย มันแบบคือฉันไม่รู้ศัพท์ในการอธิบายมันแต่ เออดูแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบมีความแตกต่างจากเดิมๆ มีความแบบ อินเตอร์ เราก็ถือว่าเป็นเพลงที่ปล่อยมาในช่วงครบรอบ สี่ ปี โฟร์ อีฟ ใช่ไหม Four year with โฟร์ อีฟ สี่ ปีผ่านไปอะทุกคนจากที่แบบ น้องเล็กอาอายังแบบว่า อยู่ในแบบว่ารั้วโรงเรียนตอนนี้ก็เข้าสู่รั้วมหาลัยชีก็สวยขึ้นทุกวี่ทุกวันผอมลงอีกแล้วนะแล้วก็นานมากแล้วอันนี้ถือว่าเป็นอัลบั้มที่สองหรือเปล่าตอนนี้เริ่มไล่ไล่เรียงเพลงไม่ค่อยถูกแล้วเพราะว่าก็จะมีเพลงที่แบบว่าเป็นของสปอนเซอร์อะไรเงี้ยด้วยใช่ปะล่ะแต่ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คืออันนี้ยังอยู่ในอัลบั้มสองหรือเปล่า เหมือนแบบ อัลบั้มแรกก็จะมีบาวชาปะที่แบบมีเป็นเพลงแบบเนื้อภาษาอังกฤษอันนี้ก็จะเป็น Boys Love Girls ที่เป็นเนื้อภาษาอังกฤษนี่คิดอยู่เสมอว่าแบบ คนที่แบบคิดชุดอะเขาไม่มีคำว่าตันเลยจริงๆอะมันไม่เคยเห็นแบบ มันยังยังชอบเราดูว่าเรายังชอบอยู่ในทุกๆครั้งที่ดูวิวเคยบอกว่าพันเป็นเหมือน lookbook เล่มใหญ่ๆของวิว แต่ โฟร์ อีฟ ชุด โฟร์ อีฟ ทุกครั้งที่แบบว่าไม่ว่าจะออกงานหรือว่า อาร์ เอ็ม วี อะไรใดๆอ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง lookbook ให้เราอีกเหมือนกันเหมือนเป็นแบบแรงบันดาลใจหรือว่าบางทีเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันจะ match ยังไงได้ในการแบบสมมติว่าแบบเสื้อเชิ้ตแขนสั้นมันจะ match ได้เยอะมากน้อยขนาดไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างแบบอย่าง โฟร์ อีฟ อย่างงี้ใช่ไหมล่ะคะเอาจริงแต่ละ แต่ละคนไม่ใช่แค่ โฟร์ อีฟ มนุษย์ทุกคนมีรูปร่างที่แตกต่างกันมีหุ่นที่แบบแตกต่างกันเพราะฉะนั้นในการ match ชุดกับ แต่ละหุ่นอะบางทีก็อาจจะแบบบางคนอาจจะเหมาะกับกระโปรงเอวสูงบางคนอาจจะเหมาะกับกระโปรงสั้นบางคนอาจจะเหมาะกับกระโปรงยาวบางคนอาจจะเหมาะกับขาสั้นขายาวอะไรเงี้ยคือมันแบบ มันมันมี trick ของมันอยู่ซึ่งอย่างใน โฟร์ อีฟ อะจริงๆก็จะมีหุ่นที่แบบหลากหลายมากๆเราก็จะได้เห็น lookbook ที่มันกว้างฉะนั้นเราก็จะได้แบบ เออค่อยๆแบบว่าพิจารณาไปทีละชุดว่าแบบว่าเอ้ยทำไมเขาน่าจะ match อย่างนี้เพราะว่าอะไรหรือแม้กระทั่งแบบว่าเสื้อแบบนี้ทำไมถึง match กับแบบกระโปรงแบบนี้หรือกางเกงแบบนี้รองเท้าแบบนี้อ๋อมันต้องแบบสั้นยาวสลับกันมันต้องมากน้อยที่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยแต่ฉันอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเริ่มต้นที่แบบว่า ความเป็นเหมือนมันเหมือนออฟฟิศแบบออฟฟิศเก่าอย่างเงี้ย ดูแบบ ดูแบบเป็นหนัง ต่างชาติสมัยก่อนอะไรเงี้ยเวลาเราดูหนังมันจะเป็น feel แบบมูลี่แล้วเป็นแบบทรงอย่างเงี้ยชุดสามเซตโลสามโลก็ดูแบบมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน New Single โฟร์ อีฟ มาแล้วแถมยังเป็นเนื้อเพลงภาษาอังกฤษที่ ไพเราะเสนาะหูท่าเต้นที่เลิศเลอ perfect ทำนองเพลงเนื้อเพลงตอนเริ่มมาก็ติดหูแล้วอ่ะโอเคค่ะยังไงก็ขอฝากเพลง Boys Love Girls ไว้ด้วยแล้วกันนะคะของสาวๆ โฟร์ อีฟ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตอนท้ายคลิปเช่นเดิมนะแล้วก็ภาวนาให้ถ้าสมมติว่ามีโอกาสอยากจะทำ reaction vlog ของ โฟร์ อีฟ ด้วยเช่นกันสนุกดู โฟร์ อีฟ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นงาน ที่ในฐานะศิลปินหรือว่าเป็นแบบว่าไปออกรายการต่างๆ หรือ vlog ของตัวเองอะ่ะ คือสนุกแบบ happy ในทุกๆอย่าง เวลาเราดูแล้วกันนะ อืม บางทีก็รู้สึกแบบ เอ้ย ดูไปแล้วทำไมเราไม่ react นะ มันแบบ เอออยากให้เห็นว่าแบบเราแบบว่า happy ขนาดไหนละกัน โอเคค่ะงั้นก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ฝากช่องวิวต่อๆไปละกัน ขอบคุณทุกคนที่จริงๆ หลายๆคนอ่ะอยู่กับวิวมายาวมากวิวจำได้เลยว่าวิวเริ่มทำของ โฟร์ อีฟ ครั้งแรกอ่ะ ก็คือแรกเลยป่ะ แล้วก็ค่อยมาข้อยกเว้นป่ะคะน่าจะเป็นเพลงของ โฟร์ อีฟ จริงๆ เพลงแรกที่วิวเริ่มทำเลยมั้งคะก็คือแบบ อยู่กันมายาวนานมากแล้วทุกคนก็แบบ support เอ่อ reaction วิวได้แบบดีมากๆ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยจริงๆ แล้วขอบคุณทุกคนที่แบบยังกลับมาดู หรือแม้กระทั่งจะเป็นคนใหม่ก็ตามทีขอบคุณแล้วกันนะคะ ที่แบบว่าเลือกที่จะกดเข้ามาดู ไม่รู้ว่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกดีได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่แวะเวียนผ่านเข้ามาแล้วก็ยังดูจนถึงตรงนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวิวให้ด้วยนะ บ๊ายบาย เราพบกันใหม่วันหน้าค่ะ